ครูรุ่ง Easylife ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาตอนกลางคืนให้ดูตอนค่ำๆคืนๆทนอดรนทนไม่ได้รอไม่ไหวนะคะ จะอัดคลิปให้ดูสำหรับวันนี้ฝนมันตกเนาะ ฝนมันตกแล้วน้องๆเนี่ยไม่ได้ออกไปกินหญ้าไม่ได้หาเล็มหญ้าก็เอาฟางให้น้องกินตอนเช้านะคะ น้องก็กินฟาง ตัวใหญ่ก็กินฟาง ตัวเล็กก็กินฟางนะคะ กินฟาง จนได้ออกตอน บ่ายๆสายๆนั่นเขากินฟางทั้งวันนะคะ ทีนี้มันเกิดข้อเสียขึ้นมาสำหรับเด็กๆเนาะ เด็กๆน้องของขวัญเนี่ยเขากินฟางจนอิ่ม กินฟางแล้วทีนี้ ดูนะคะ จะให้ดูก้นเขา เขากินฟางมากเกินไปแล้วเขา ขี้ไม่ออกอะสรุปง่ายๆดูก้นเขา คาอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องจัดการ นะคะ น้องขี้ไม่ออก น้องขี้ ติดก้นเลยนะคะ เพิ่งจะเห็นตอนเย็นตอนเขากลับมา อ่ะ ฉลามขาวก็มาบังจะให้ดูก้นน้องนะคะ วันนี้จะต้องปฏิบัติการต้องจัดการ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆเนี่ยพอเขากินฟางมากๆอ่ะเขาจะขี้ไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าให้ปล่อยให้เขาเล็มฟางเล็มหญ้าได้นะจะดีนะทุกคนนะดูก้นเขา เขาก็ขยับ เพราะว่าคือคุณลุงพยายามจะช่วยเขาหลายรอบแล้วเขาเริ่มระแวงละ ดูก้นเขานะเห็นไหมค่ะเขาพยายามเบ่งอยู่แต่มันไม่ออก คือเขากินฟางเยอะเกิน กินฟางเยอะเกินไป แล้ว น่าจะกินน้ำน้อย ด้วยความที่ลำไส้เขากระเพาะเขาอ่ะยังอาจจะยังไม่พร้อมรับฟางอย่างเดียวแห้งๆอย่างเดียวโอ้ยนี่ก็ขวางจังเลยเนาะ นี่ดูเห็นไหมทุกคน เนี่ย วันนี้ต้องช่วยเขาต้องทำให้ออกไม่งั้นน่ะ น้องจะไม่รู้ว่าน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วล่ะ ที่เขาได้กินหญ้าได้กินอะไรเขียวๆบ้างจะช่วยได้นะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้คืออัดคลิปวิดีโอให้ดูว่าหลายๆคนถ้ามีวัวเด็กๆเนาะ กินแต่ฟางอย่างเดียว จะเกิดปัญหาแบบนี้ น้องพยายามเบ่งมากเลยแต่มันไม่ออกนะคะ ก็คือถ้าเขาออกได้คุณลุงเองก็จะไม่ยุ่งนะคะ ให้เขาเบ่งของเขาออกพยายามมากเลย แต่ว่ามันไม่ออก แต่เดี๋ยวสักพักคงต้องบังคับล็อกคอ นะคะช่วยกันเพื่อที่จะเอาให้ออกให้ได้คงจะไม่ให้นอนแบบนี้ทั้งคืนคืนนี้ เพราะไม่งั้นคงจะท้องอืดคงจะแบบลำบาก แน่เขาเบ่งแล้วมันไม่ออกเขาพยายามของเขาอยู่แต่ว่ามันไม่ออก ดูสิยังกินอย่างต่อเนื่องกินไม่เลิก แต่ขี้ไม่ออกลูกเอ้ยของขวัญ หลังจากที่ปฏิบัติการจัดการบีบออกนะทุกคนนะคุณลุงเองบีบออกจริงๆตั้งใจว่าจะเอาน้ำมันพืชสวน เพราะว่า วัวเด็กๆเนาะ เขาให้เอาน้ำมันพืชสวนก็คือบีบเอาน้ำมันพืชอะเสียบแล้วก็ดันเข้าไปให้มันน้ำมันเข้าไปหล่อลื่นแล้วเขาจะถ่ายออกมา คือเตรียมน้ำมันพืชกับสลิงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เราจับเขาไม่ได้เขาเดินหนีเขาระแวง คุณลุงเองก็อาศัยความไวนะคะ บีบออก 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 สามก้อนใหญ่ๆ เหนียวๆ แข็งๆ นะ แล้วก็เขาก็รู้สึกเหมือนจะสบายตัวสบายท้อง แล้วก็จับตัวเขาได้แล้ว แล้วก็ก้นเขาก็ไม่มีละ ไม่มีขี้ดันออกมา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสบายตัวนอนแล้ว เหมือนเดิมแล้ว ไม่กลัวแม่แล้ว น้องของขวัญนะคะ ฉะนั้นเวลาวัวน้อยนะ เห็นหลายๆ คนบอกนะว่าถ้าเกิดว่าวัวน้อยๆ เนี่ย เด็กๆ อะ ตั้งแต่แรกเกิดไม่กี่วันหรือเป็นเดือนน่ะ ถ้าเกิดเขาท้องผูกขี้ไม่ออกอะนะคะ สามารถทำให้เขาตายได้เนาะ เราต้องดูนะคะ เขาบอกเลยว่าสามารถทำให้เขาตายได้ ถ้าเราไม่สังเกต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นนะ ให้เอาน้ำมันบีบสวนเข้าไปนะ แต่ว่าของครูรุ่งเองอะ ยังไม่ได้ทำตรงนั้นเลย ครูรุ่งบีบออก อาศัยเร็ว ความเร็วเร็วกว่า <laughs> อ่ะ ตอนนี้น้องก็หายแล้วนะคะ น้องสดชื่นแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ยาอะไรช่วยละ เดี๋ยวให้น้องไปกินหญ้าวันนี้นะจ๊ะ ของขวัญ